ร้านรองดี รองเท้ามือสองของแท้แบรนด์ดัง Nike Adidas Puma Asics Converse Vans และแบรนด์อื่นๆ ในราคาสุดคุ้ม คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะ
สวัสดีครับ พบกับผมคนป่าบ้าบอลอีกเช่นเคยเนาะ <coughs> ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษเลยนะครับที่หายไปนานแล้วก็ ฟังจากเสียงก็คงจะรู้นะครับว่า <laughs> ทำไมถึงหายไปนานนะพี่ป่วยนั่นเองนะ แล้วก็ต้องขอโทษอีกเรื่องหนึ่งตรงที่คลิปนี้ก็ไม่ได้ทำตามสัญญานะว่าจะ review ทีม full team เยอรมันแล้วก็ตำนานทีมเยอรมันให้ดูนะเพราะว่า เวลาไม่พอจริงๆเนาะ โอเคครับก็ สำหรับ คลิปนี้เนาะก็จะ ทำมาเพื่อการันตีว่าแผนของคุณเอกนั้นเขาดีจริงๆเนาะ เพราะว่าพี่ใช้ทีมมูลค่า0 EP นะครับ ในการขึ้นดาวทอง 4 ได้ในโหมด Manager นะ แต่ต้องยอมรับว่าพี่เป็น VIP เพราะฉะนั้นก็ จะมียืมตัวนักเตะ VIP มาบ้างนะครับเพื่อมาใช้ในการกดแรงเนาะ แต่ก็ต้องถือว่าทีมบวก0เนี่ย ยังขึ้นดาวทอง 4 ได้ เพราะฉะนั้นทีมที่บวก1บวก2บวก5ก็คงไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นดาวทอง 4 ไม่ได้ แต่ว่า เพียงแต่ว่าต้องกด แรงหลายเกมหน่อยเท่านั้นเองพี่ก็กดไป250เกมได้นะกว่าจะขึ้น ดาวทอง 4 ได้ ก็ใช้ auto click นั่นแหละพี่คงไม่มีเวลามานั่งกด250เกมหรอกเนาะ <coughs> ก็ส่วนเรื่องแผนก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเป็นแผนเดิมๆนั่นแหละแผนของคุณเอกเขาก็ ดีจริงๆนะครับ แล้วก็เรื่อง AI ก็วันนี้จะไม่พลาดที่จะเอามาให้ดูเพราะว่า จะได้ ทำไมต้องถามกันว่าพี่ใช้ AI อะไร อ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่านะการจัดการทีม ก็อย่างที่เห็นเลยเนาะ เป็นนักเตะบวก0นั่นแหละ <coughs> เพียงแต่ว่าเลเวลก็อาจจะเยอะแล้วเพราะว่า กดไปเยอะนะครับทั้งในจำลองลีกแล้วก็แรงเนาะ ก็ต้องบอกว่า เลเวลมันก็สัก เนี่ยบางตัวก็20แล้วนะแต่บางตัวก็ประมาณ17 18 19อะไรก็แถวๆนั้นแหละนะ ส่วนตำแหน่งการยืนนะครับตามนี้เลยนะไม่ต้องมาถามว่า RF ST อะไรก็ตามนี้เลยนะครับ RF จริงๆนะ RF RF RW LW นะครับ ส่วนกองหลังก็ นะ RB RCB LCB LB นะครับ แล้วก็ CDM CM นะตามนั้นเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู แท็กติกกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ไปลุยกันเลย เอาละครับ และนี่ก็ เป็นแท็กติกนะครับ แท็กติกของคุณเอกนั่นแหละ 4114 ความเร็วเกมก็ 65 นะ ส่งบอลก็ 15 ก็ออกแนว เล่นเกมค่อนข้างจะค่อนไปทางเร็วนะ แต่ว่าเล่นลูกสั้นทำชิ่งกัน แล้วก็มีการสวนกลับที่ใช้ได้ด้วยนะครับ การยืนตำแหน่งก็จะเป็นอิสระนะ ก็คือบางทีนักเตะก็จะวิ่งไขว้ตำแหน่งกันบ้างอะไรบ้าง นี่ก็ เห็นกันบ่อยๆเนาะ แต่ว่า ก็ส่วนมากจะเล่นเราได้เปรียบนะ เกมสวยงาม ก็เคยนั่งดู เกมตอนที่กดก็สวยงามดีนะ ตามนี้แล้วกันนะ ก็ เคยเอามาให้ดูไปแล้ว เพราะฉะนั้น <laughs> ก็คงไม่ต้องอธิบายกันมาก แค่อยากให้เอาไปลอง แล้วก็ ดูเลยดีกว่าว่า มันขึ้นเกมยังไง มัน มีการเข้าทำแบบไหนยังไงนะ การวิ่งของนักเตะ การจ่ายบอล มันเข้ากับสไตล์ทีมเราไหม หรือว่าควรเลือกนักเตะแบบไหนที่จะทำให้ มันเหมาะกับแผนนี้นะครับ ก็ลอง เอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะ ส่วนนี้ก็เป็น AI นะครับ ก็เดิมๆนะครับ เดิมๆเลย AI แบบ Custom นะ เป็นตัว auto ก็เป็น Airborne Only นะ ตามนี้เลยดีกว่านะ Passing Power บังคับเอง โอเคครับ ก็ น่าจะ หมดเวลาแล้วของพี่นะ ไม่ใช่ <coughs> เวลาชีวิตนะ แค่ป่วยโถไม่ตายหรอกนะ ก็เอาเป็นว่า <laughs> วันนี้ คนป่าบ้าบอลต้องขอตัวลาไปก่อนนะพัก โอ้ย <laughs> โอ้ย ป่วยจริงๆนะเนี่ย เห็นไหม ผมคนป่าบ้าบอลต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าหายป่วยแล้วจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆ อย่างแน่นอนนะ ก็ บายบายนะ ไปก่อนละกัน สวัสดีครับ